สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอปลายนะคะ ในรายการเสียงกระซิบจากยมบาลค่ะ ทุกๆวันจันทร์นะคะ ทางช่อง Five Channel ค่ะ เวลา 20:10 น.ถึง 21:10 น.นะคะสำหรับใครที่มีเรื่องร้อนใจนะคะ อยากจะบนบานศาลกล่าว อยากจะขอเลขเด็ดหรืออะไรก็ตามนะคะ ต้องการวิธีส่วนตัวค่ะ ให้รีบโทรมานะคะ ในวันนี้ 1 ชั่วโมงค่ะปายมีวิธีการแก้ไขแล้วก็การบอกเล่าว่าเวลาไปบนเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ โทรมาที่เบอร์ 029349258-9 ค่ะ หรือจะส่ง SMS มาก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ปลายมีเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของซาตานค่ะ ท่านยมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเจ้าแห่งความตายคำว่าดีสุดขั้วชั่วสุดขีดเนี่ยค่ะ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดถึง แต่จริงๆคำนี้ค่ะ เป็นคำที่ ท่านยมเนี่ยได้พูดอยู่เสมอเลยว่า ทำบุญก็ทำมากที่สุด ทำชั่วก็ทำมากที่สุด นั่นคือท่านยม ใครที่จะลงมาเกิดเป็นยมพบาลในอนาคตนะคะ ท่านยมเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอยู่หลายอย่าง แต่อย่างหนึ่งค่ะที่น่าสนใจก็คือว่าความชั่วกับความดีจะต้องเสมอกันเพราะฉะนั้นลองคิดดูนะคะว่าการที่หลอกล่อคนให้ตกนรก แล้วก็การเอาดวงวิญญาณของคนที่ยังไม่ได้ถึงฆาตจะต้องนำลงไปข้างล่างนะคะ จะต้องมีความบาปขนาดไหน แล้วท่านจะต้องทำความดีขนาดไหนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะปายจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเชื่อของต่างชาตินะคะ ลัทธิซาตานค่ะ ใครๆอาจจะ เคยได้ยินว่าซาตานเนี่ยน่าจะเป็นพวกผีหน้าตาน่ากลัวอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆก็เป็นประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าทางศาสนาคริสต์นะคะ มีความเชื่อว่า ซาตานเนี่ย เป็นบุตรของพระเจ้า พระเจ้าเนี่ยได้สร้างซาตาน ไม่ได้เรียกว่าสร้างซาตานนะคะ สร้างเทพเจ้าองค์หนึ่ง มีรูปงามมาก ชื่อว่าลูซิเฟอร์ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความหลงตัวความทะนงตัวของเทพเจ้าองค์นั้นนะคะ ทำให้รู้สึกว่า ฉันเนี่ยอยากจะกลับมาเป็นใหญ่ ฉันอยากจะเป็นใหญ่เหนือพระเจ้า เหนือคนที่สร้างฉันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เป็นใหญ่ที่สุด และมีคนที่มาเคารพ มากที่สุด หลังจากนั้นค่ะ พระผู้เป็นเจ้านะคะ ทางศาสนาคริสต์ก็ได้รู้สึกว่าคงทนไม่ไหวแล้ว จากกิเลสและความโลภเหล่านี้จึงส่งให้ลูซิเฟอร์มาเกิดนะคะ เมื่อลงมาเกิดแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นว่าความชั่วร้ายความ หยิ่งพยองความยโสโอหังความอิจฉาก็ได้แพร่กระจายเข้าสู่จิตใจของมนุษย์จนทำให้พระเจ้านะคะเรียกซาตานว่าเจ้าแห่งโลกค่ะคำว่าเจ้าแห่งโลกเนี่ยหมายความว่าเป็นที่สุดของความอิจฉาที่สุดแห่งความโลภที่สุดแห่งกิเลสมนุษย์นะคะคำว่าซาตานค่ะจริงๆเป็นคำที่มาจากภาษาฮิบรูนะคะแปลว่าผู้กล่าวหา ปฏิปักษ์หรือว่าผู้ขัดขวางค่ะ ถ้าน้องๆหนูๆคนไหนที่ดูรายการอยู่แล้วได้ดูการ์ตูนนะคะก็จะเห็นว่าอย่างบางเรื่องทอมแอนด์เจอรี่อะค่ะมีด้านดีก็คือใส่ชุดขาวแล้วอยู่ดีๆพอเขามีความคิดที่ไม่ดีปุ๊บเนี่ยก็จะมีจิตวิญญาณอีกดวงนึงเนี่ยหลุดออกมาจากร่างกายเป็นใส่ชุดดำแล้วก็แย่งกันเถียงกันว่า ทำอย่างนั้นสิต้องฆ่าเขาเลยต้องทำสิ่งไม่ดีอีกดวงจิตหนึ่งที่ดีกว่าก็จะคอยห้ามว่า อย่าทำนะมันไม่ดีเราต้องเป็นคนดีอะไรแบบนี้ซาตานมีหน้าที่ที่จะ ทำให้มนุษย์รู้สึกไขว้เขวแล้วก็อยากที่จะทำบาปมากขึ้นนะคะหน้าที่ของซาตานค่ะ ซาตานนะคะจริงๆเนี่ยมีสัญลักษณ์ก็คือหมายความว่าคนชาวคริสต์เนี่ยมีความเชื่อว่า ซาตานเนี่ยเมื่อปรากฏขึ้นที่ไหนเนี่ยจะทำให้เห็นว่า ซาตานคือ คนที่ แสดงถึงความโลภแสดงถึงความจริงใจแต่ความจริงใจที่แสดงออกมานั่นหมายถึงว่าฉันให้เธอเธอจะต้องให้ฉันก็คือว่าทำอะไรทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีผลตอบแทนเสมอไม่มีใครที่ทำอะไรให้ฟรีๆนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ความมั่นใจความมีอำนาจความแสดงออกค่ะสิ่งที่ซาตานทำนะคะคือ ความเย่อหยิ่งจองหองพยาบาท เวลาที่ใครรู้สึกว่าตอนนี้ฉัน มีความรู้สึกที่กระหายที่จะอยากได้อะไรมากเกินไปแล้วนั่นหมายถึงความว่าคุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะเอาอะไรก็ได้ไปแลกเพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่ตัวเองรักกลับคืนมานะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะ ซาตานนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบค่ะสำหรับผู้ที่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ที่เป็นอย่างนี้หมายความว่า ซาตานจะต้องมีการ ต่อรองกับคนที่ยอมรับว่าเราเนี่ย ต้องการที่จะติดต่อกับท่านแล้วก็ต้องการที่จะให้ท่านช่วยเหลือในเรื่องอะไรแต่ทุกอย่างต้องมีเงื่อนไขค่ะ ถ้าทำแล้วได้ผลแล้วแล้วไม่ยอมแก้หรือยอมทำในสิ่งที่บนเอาไว้นะคะท่านก็จะมา เอาชีวิตของคนคนนั้นไปหมายความว่าชีวิตแลกชีวิตประมาณนั้นสิ่งที่ไปอยากจะย้อนให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ ได้ลองคิดนิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นผีสางนางไม้วิญญาณข้างถนนสัมภเวสีศาลพระภูมิหรือว่า อะไรทั้งหลายแหล่นะคะเวลาไปขอเนี่ยน้อยมากค่ะที่จะได้ส่วนใหญ่ที่ได้ก็คือการบนคือมีการบอกว่า ถ้าสมมติให้เลขเด็ด2ตัวกับลูกลูกจะเอาน้ำแดงมาถวายลูกจะเอาเสื้อผ้ามาถวายแบบนี้ถ้าคุณทำสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแล้วชีวิตของคุณก็ยังดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆแต่สำหรับคนที่ได้แล้วไม่ทำมีหลายกรณีค่ะซึ่งปายเคยประสบกับตัวปายเองที่เข้ามาหาปายก็คือว่าเขาสัญญาว่าเขาจะไปรำถวายถึงเวลาแล้วเขาไม่รำมีผีผู้หญิงวิญญาณผู้หญิงคนนั้นเนี่ยตามมาตัดหน้ารถทำให้รถคว่ำเสียชีวิตแล้วทำให้คนที่บ้านเนี่ยรู้กันว่า วันนั้นเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ยใส่ชุดไทยนะคะก็เลย ชัดเจนว่ามีการทวงคืนของ สิ่งที่เคยไปขอพรมาแล้วนะคะ จากเรื่องของซาตานวันนี้นะคะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะมีต่อในเทปหน้านะคะสำหรับเรื่องลัทธิการบูชาซาตานค่ะถ้าใครอยากทราบนะคะว่า ซาตานเนี่ยมีลัทธิเป็นของตัวเองเลยเหรอแล้วมีความยิ่งใหญ่มีความแข็งแกร่งของลัทธินี้อย่างไรนะคะติดตามชมในเทปหน้านะคะสำหรับช่วงต่อไปค่ะใครที่อยากจะดูดวงเช็คดวงนะคะให้รีบเตรียมตัวโทรเข้ามาเลยค่ะ